ฮัลโหล สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องกาย
ทำอะไรอยู่ครับกาย
ทำการบ้าน
ทำการบ้าน นี่สภาพเด็กนักเรียนกลับจากโรงเรียนล่อนจ้อนแบบนี้เหรอ
ร้อน ร้อน
ร้อนไปทำอะไรมาร้อน
เตะบอล
ไปเตะบอลนะสภาพแบบว่าไม่เหลือเลย วันนี้มีการบ้านวิชาอะไรครับ
อืม มี
โอ้ยป๊าป๊า
โอ้ยเอ้ย
ไปร่อนจ้อน
โอ้ยนี่ใครอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าพ่ออินนะคะ
ทอง
ท้องแล้วค่ะ
ท้องใหญ่แกว่งอ่ะวันนี้มีการบ้านอะไรบ้าง
วันนี้มีศิลปะ
ศิลปะเหรอ ตอนนี้น้องกายนะ
สีร้อนและ สี
อยู่ป.2 ใช่ป่ะ เฮ้ย หรือป.1
เฮ้ย
อ่ะวันนี้การบ้านศิลปะเขาสอนเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
ยังเขียนสี สีร้อนกับสีเย็น
สีโทนร้อนกับสีโทนเย็น และอันนี้ที่ระบายคือสีอะไร สี
สีส้ม
ไม่ใช่สีโทนอะไร
สีโทนส้ม
โทน <laughs> ร้อนหรือเย็นเล่า
อ๋อโทนร้อน
โอ้ยมันจะสอบผ่านไหมเนี่ย โทนร้อนมีสีอะไรมั่งอะ
โทนร้อนมีสี ส้มแดงเหลืองละ
ส้มแดงเหลืองแล้วมีอะไรอีก
แล้วมี ส้มอมชมพู
เหรอเดี๋ยวมันเป็นสีแบบแก้มกายไหม สีแดง
แล้วก็สีน้ำตาล
<laughs> น้ำตาลโทนร้อนด้วยเหรอ เฮ้ยมาม่าเกิดมามาเพิ่งเคยได้ยินอ่ะกายเพิ่งเรียนมามาก็เชื่อแล้วกันนะ
แล้วก็ส้มอมเหลือง
แล้วนี่อันนี้เนี่ยคะฝีมือศิลปะป.2 นะคะ คือน้องกายเป็นคนที่ง่อยศิลปะมากในการระบายสีนะ
ใช่ แต่ชอบมาก
ระบายออกนอกเส้นยึกยือไปหมดระบายคนละทิศคนละทางนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะให้เวลากายทำการบ้านอันนี้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาโชว์ผลงานแล้วเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ากายมีการบ้านอะไรอีกนะคะรอแป๊บหนึ่ง สีโทนร้อนสีโทนเย็นแล้วอันนี้คืออะไรครับ
โอ้ ทำ อันนี้คือเราไปสีทับตามใจชอบจะ
เรื่องรูปร่าง2มิติอย่างเงี้ยเหรอแล้วอันนี้เรียกว่าอะไร
สามมิติ
3มิติระบายเสร็จวันนี้ก็เสร็จ แล้วยังเหลืออะไรอีก
เขียนชื่อไง
เห็นไม่ใช่วิชาอื่น
อ๋อเยอะเลย
เยอะเลยใช่ไหม
จำไม่ได้เลย
เอ้านักเรียนภาษาอะไรเนี่ย ต้องให้มาม่าสอนไหม
ไม่
แน่ใจ อ่ะเดี๋ยวเรา
อาจจะสอนบางวิชา
มาลองดู อ่ะเป็นไง
เสร็จแล้ว
เย่ใช่ไหม
ใช่
ต่อไปมีการบ้านอะไรต่อครับ
อีกเยอะเลยเดี๋ยว
อีกเยอะเลยไปดูก่อนจำไม่ได้ตอนนี้ <laughs> ป๊าป๊านี่ล่อนจ้อนอยู่บ้านไม่เกรงใจคนอื่นเลยนะ เปิดครับต้องทำการบ้านให้ครบ
ยังไม่
คือต้องบอกก่อนน้องกายอ่ะหยุดเรียนไปทำงานด้วยกันบ่อยใช่ไหมครับ
นี่ไงโอ้ย
ใช่ไหมครับก็เลยต้องตามงานด้วยอ่ะวันนี้โอ้ยหมุนไปหมุนมามาเวียนหัวแล้วนะ
ไปเล่น
การบ้านวิชาอะไรครับ อันนี้วิชาอะไร
วิชา
English ใช่ปะ ครูบอกมาหน้าอะไร
จะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยถามอะไรก็ไม่รู้ไม่ตอบไม่ได้ โอ้ยนักเรียนอะไรเนี่ย ตอนนี้น้องกายเขาบอกว่าเขาทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาตรวจการบ้านน้องกายกันดีกว่า ถ้าผิดให้ทำอะไรให้ทำไง
ปิดอัพ
Sit up กี่ที
10 ที
10 ทีอ่ะโอเคเรามาตรวจกัน การตรวจนะกายจะต้องแปลให้ฟัง นะอันนี้ถูกหมดแล้วมาดูแล้วนั่งดีๆก่อน
ข้อละ10
ข้อละ10 ทีโอเค อันนี้อ่านคำสั่ง
Circle the correct word
แปลว่า
แปลว่าแบบวงกลมให้ถูก
ข้อหนึ่งแปลว่าอะไร
แซม ได้ยินบางอย่าง
อืม
เหมือนเป็นเพลง
อืม
อยู่ใน เดี๋ยว
ในอะไร
ลำโพง
radio ลำโพง ปื๊บ radio ลำโพงวิทยุเด้
ไม่รู้
ในวิทยุอันเนี้ยไม่ได้ เขาเป็น sample ให้แบบอันเนี้ยถูกอยู่แล้ว
คือแบบ
ข้อสอง
คือแบบ
her friend แปลว่าอะไร
เพื่อนของผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ชอบ ที่ จะเล่น เกม ด้วย อินเทอร์เน็ต
เล่นเกมอินเทอร์เน็ตโอเคข้อสาม
เที่ยว
การเที่ยว
การเที่ยว ด้วย <laughs> ด้วยเครื่องบิน is มันสนุก
Is fun มันสนุกคือทุกวันนี้กายเรียนกับ teacher เยอะ เขาเรียนเขาจะแบบ ไม่ค่อยได้แปล คือพูดมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วเข้าใจเป็นภาษาอังกฤษเลย พอนั่งให้แปลทีละคำก็จะแอบงงงงงงนิดนึงอะไรเงี้ยนะ แต่โอเค เมื่อกี้3ข้อถูกหมดนะคะ มาฟังข้อ4กัน เวลาแปลก็จะภาษางงงนิดนึงอะ
คือ
ข้อ4
Teacher ของฉัน ส่ง ส่งข้อความไป ส่งข้อความเกี่ยวกับการบ้าน
แล้ว us คืออะไร
us คือแบบพวกเรา
โอเค ส่งการบ้านโดยการ text message ก็คือพิมพ์ข้อความถูกไหมอ่ะ ก็ part C part C ถูกต้องหมด อ่ะ เรามาดูข้อ D dog part D dog อ่านคำสั่ง
อ่าน ครูแปลว่าอะไร
Read the clue คือคำว่า clue แปลว่าอะไรอิน clue แปลว่าเหมือนแบบคำใบ้อะไรประมาณเนี้ย อ่านคำใบ้นะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ ก็คือคำศัพท์ก็จะเป็นพวกที่เรียนมาพวกนี้แหละ
แต่อันนี้แน่ใจว่าถูกหมดเลย
อ๋ออย่าเพิ่งแน่ใจ ข้อหนึ่ง
พวกเราเขียน
ฮะ ไหนเขียน
นี่ right
ไหนไว้ ข้อหนึ่ง
อ๋อ
this
<laughs> นี่บินบนท้องฟ้า
ในท้องฟ้า in แปลว่าใน
อ๋อใน
on แปลว่าบน อันนี้ fly มาจากคำว่า fly fly นะอันนี้เขาเปลี่ยน
ใช่ เวิร์บช่องสอง
เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะอ่ะตอบว่าเครื่องบิน เพราะว่าเขาบอกว่า ไอสิ่งเนี้ยมันบินอยู่ในท้องฟ้าอ่ะข้อสองมา อ่าน clue ก่อนสิคำใบ้
พวกเราเขียน
This แปลว่า
This
this แปลว่า
มันเหรอ
นี้ เขียนสิ่งนี้
นี่ เขียนสิ่งนี้กับ
ด้วยหรือกับอ่ะด้วย
ด้วยปากกาหรือ
ดิน
ดินสอ
เราเขียน
คือ เราเขียนคำศัพท์
เขียนอะไร เขียนอะไรด้วย
letter
เขียนจดหมายใช่ไหม letter ถูกต้อง
ใช่
เขียนจดหมายด้วย
ถูกไป
ปากกาหรือดินสอข้อสามอ่ะ
หนึ่ง
this is
มันเหมือนกับเดี๋ยว
letter แปลว่าอะไร
มันเหมือนกับคำศัพท์แต่
ไม่ letter แปลว่าอะไร
<laughs> เดี๋ยว
อ่ะเมื่อกี้เพิ่งจะบอกว่าเขียนสิ่งนี้ด้วยดินสอกับปากกา
จดหมาย
เออ
จดหมาย
มันเหมือนจดหมาย
แต่ละพวกเราเขียน
เซ็นแปลว่าอะไร
เซ็นคือแบบส่งข้อความ
ส่ง ส่งข้อความ ส่งพวกมัน on
อยู่ใน คอมพิวเตอร์
ตอบว่า
อินเทอร์เน็ต
no ผิดค่ะ
เทค
ต้องตอบว่าเป็นอีเมลดิ
เออจริง
ถูกปะ
ลบแล้ว
ผิดหนึ่งข้อ sit up 10 ที ห้ามคืนคำนะอีหนูรู้ป่ะ <laughs> วันนี้กายโดน sit up 10 ที อ่ะ มา เพราะว่าเขาบอกว่าไออันเนี้ยมันเหมือนจดหมายแต่เราส่ง
วิดพื้นดีกว่า วิดพื้นได้ไหม
ในคอมพิวเตอร์ ส่งมันในคอมพิวเตอร์มันก็คือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นั่นก็คืออีเมลนั่นเอง ใช่ไหมใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ <laughs> แก้เร็วๆเอามา ทำไมลบเละเทะแบบนี้ เดี๋ยวตีมือเดี๋ยวฟาดเลย
ตีว่าไป แม่บอก
เข้าใจแล้วใช่ไหม <laughs> อ่ะต่อไปข้อ
จากซิทอัพกลาย
10 ทีแล้วนะข้อ 4ข้อ 4 แปลก่อน
ซิทอัพกลายเป็น วิดพื้นได้ไหม
sit up เป็นวิดพื้นได้ยังไงก็ได้อ่ะข้อ4
นี่คือ ข้อความ
ข้อความนี้
นี้ อยู่บนมือถือ
Usually แปลว่าอะไร
แบบ บางที แบบเนี้ย ส่วนใหญ่
ปกติไม่ใช่เหรอ usually
คือเป็นปกติ ปกติมักจะมี
มักจะมี few words word
few words คืออะไร
few word few คืออะไร
few คือ
ก็คือ
a few เล็กน้อย
Feel of the monster <laughs> เพลง
เอาเร็วๆ
เพียวอะไร
few word few word คือมีคำศัพท์เพียงเล็กน้อย จะต้องตอบว่า text message อันนี้ถูกต้องนะ
Message
เวลาเราส่งข้อความหากัน เราก็ต้องใช้คำที่แบบกระชับกระชับนะโดยการ text message อ่ะ ข้อ 5 we
พวกเรา สามารถฟัง
the news แปลว่า
The news คือแบบข่าวสาร
ข่าวสารเก่งมาก on this ฟังข่าวสาร ด้วยสิ่งนี้นะ แล้ว we
แต่เราไม่สามารถ มองเห็น ด้วย on
on it
บน radio
radio เราฟังข่าวเนาะ แต่ถ้าสมมติเรารู้ข่าวเหมือนกัน
ใช่
แต่เราเห็นสิ่งนี้ มันจะต้องเป็นอะไร
news
newspaper
ใช่
newspaper ไม่ใช่ news อย่างเดียว news คือข่าว
แต่มันเขียน new อย่าง
เออ ทำไมเป็นงั้นอ่ะเอาไม่เป็นไรอันนี้เสร็จแล้ว วิดพื้นหรือซิทอัพ10 ทีผิดหนึ่งข้อ อ่ะตามสัญญา ตูดอย่าโดงดิ
2
<laughs>
3
ทำไมลงแต่ตูด
4
<laughs>
5 6
วิดพื้นไม่ผ่านเดี๋ยวเรียกว่าป๊ามาสอนก่อน
7 8 9 10
ซิทอัพสิซิทอัพ
<laughs> อ่ะ อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นวิดพื้นหรือสิละอ่ะเสร็จเรียบร้อยการบ้านเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ะโอเคดีมากฟ้ายังไม่มืดป่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาเล่น
กินข้าว
เรา bye bye เพื่อนๆก่อนดีกว่านะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆว่าเลิกเรียนแล้วอย่าลืมทำการบ้านกันนะครับเด็กดีต้องรีบทำการบ้านอะไรไม่เข้าใจก็ถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ
บ๊ายบาย
อะไรไม่เข้าใจก็ไปล็อกเพื่อน
ไม่ใช่
เอ้ย
ไม่ใช่
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย